4 ข้อนี้ mindset ที่ต้องมีถ้าอยากประสบความสำเร็จในออนไลน์นะคะ ข้อแรกค่ะ mindset ที่จะต้องมีนั่นก็คือ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สำเร็จได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ทำได้ ไม่อยากให้ทุกคนนะมีความเชื่อเก่าๆ ที่ว่าอายุยังน้อย ประสบการณ์น้อยเงินน้อย หรือคนที่อายุมากแล้วไม่เก่งเทคโนโลยี ตามคนอื่นเขาไม่ทัน เราควรจะทิ้งความคิดเก่าๆเหล่านี้ออกไปได้แล้วนะคะ ถ้าเราจะเริ่มต้นนะคะ คิดที่จะเริ่มต้นทำออนไลน์นะ วันนี้เริ่มได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้อายุมากกว่านี้ ประสบการณ์เยอะกว่านี้ เวลานี้ปัจจุบันเป็นเวลาแห่งการเริ่มต้นที่ดีที่สุด ถามว่าถ้าเมื่อก่อนย้อนกลับไปเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว ตอนที่ลูกเกดเริ่มทำเพจ LookkedDotCom เนี่ย ถ้าตอนนั้นลูกเกดคิดว่าเฮ้ยเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาของฉันอะรอให้โตอีกหน่อยดีกว่า แล้วค่อยทำ ถามว่าถ้าตอนนั้นลูกเกดคิดแบบนี้ จะมี LookkedDotCom ผู้ติดตาม 200,000 กว่าคนในวันนี้หรือเปล่า ก็ไม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังลังเลหรือใครที่กำลังติดกับดักอายุของตัวเองอยู่ อยากให้ก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้ เพราะเราเริ่มวันนี้นะคะ อีก 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีข้างหน้า เราอาจจะเป็นใครสักคนที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ ข้อที่ 2 เปิดรับอยู่เสมอ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ เปิดรับความรู้ใหม่ๆ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ คนอื่นจะมองว่าฉันโง่หรือเปล่า คนอื่นจะมองว่าฉันล้าสมัยหรือเปล่า อย่าไปกลัวนะคะ อะไรไม่รู้ก็แค่เรียนรู้แค่นั้นเอง มันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่ที่เราเก่งได้ทุกวันนี้ ที่เราเป็นได้ทุกวันนี้เพราะการเรียนรู้นั่นเอง อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมา ปีที่แบบมีวิกฤตแบบขั้นหนักเลยนะ หลายคนหลายธุรกิจได้รับผลกระทบไปตามๆกันทั้งหมดเลยนะ แต่ถามว่าทำไมถึงมีบางคนที่ดังขึ้นมา มีบางธุรกิจที่เติบโตขึ้นมา นั่นเป็นเพราะว่าการปรับตัว ซึ่ง mindset เนี้ยคือสิ่งที่ทุกคนจำเป็นจะต้องมี เพราะมันทำให้เราอยู่รอดแล้วก็เติบโตได้ในทุกยุคทุกสมัยนั่นเอง เราจำเป็นที่จะต้องเปิดรับอยู่เสมอนะคะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาลองเรียนรู้ดูซิว่าเราจะมาปรับมาใช้อะไรกับตัวเองได้บ้าง ข้อที่ 3 ค่ะ เราต้องรู้จักรอคอยให้เป็น คือบางคนทำออนไลน์ไปวัน2วันอย่างเงี้ย ถามหาผลลัพธ์แล้วว่าเฮ้ย ฉันลงคลิปไปวันหนึ่งแล้วอะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ยฉันทำคอนเทนต์ไป2วันแล้วยังไม่มีใครกดไลค์เลย ไม่ว่าคุณจะทำมาเดือน2เดือนหรือทำมาครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ย จำเป็นที่จะต้องรอผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ที่สวยงามย่อมใช้เวลาในการเติบโตนะคะ จำไว้ว่าถ้าอยากสำเร็จนะคะ จะต้องยืนระยะให้เป็น ข้อที่4ค่ะภูมิใจในผลงานของตัวเอง เราได้ให้คุณค่ากับคน เราได้ให้ประโยชน์กับคน เราภูมิใจในผลงานของตัวเอง ภูมิใจในสิ่งที่เราส่งออกไป แม้ว่าจะมีคนกดไลค์เพียง 10 คน ก็ให้ภูมิใจ หัดภูมิใจกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงมีกำลังใจในการที่จะทำต่อ